กรุณาช่วยกันในอนาคตที่จะเผยแพร่เรื่องราวของศูนย์ดวงตาและก็โครงการต่างๆของเรานะคะ ซึ่งคิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์กับการกุศลนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยได้ผลบุญกุศลนะคะกันโดยทั่วหน้านะคะ โดยเฉพาะคุณไพบูลย์นะคะ ซึ่งส่งข่าวมาว่าอีกสัก3 ปีจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้ว กำลังพยายามติดต่ออยู่นะคะ ก็ ในช่วงนี้นะคะฉันต้องขอกราบขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมโดยเฉพาะแฟนคลับนะจ๊ะแฟนคลับที่ยังดูคือล้วนมีชีวิตชีวาเนี่ยนะคะก็ เชียร์ศิลปินสองท่านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ร่วมโครงการดีๆซึ่งท่านสองท่านจะทำต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์คุณรอเศรษฐีค่ะท่านก็ได้พูดถึงโครงการต่างๆของศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยนะคะเอาละค่ะทีนี้ค่ะเราก็คิดว่าหลายๆท่านนะคะคงอยากทราบความรู้สึกของน้องๆทั้งสองท่านแล้วนะคะว่าวันนี้ค่ะ มาเป็นผู้ที่แสดงความจำนงบริจาคดวงตาแล้วก็เป็นแบบถ่ายโปสเตอร์เชิญชวนประชาชนให้บริจาคดวงตาน้องทั้งสองท่านทั้งน้องกันแล้วก็โตโน่นี่รู้สึกอย่างไรบ้างขออนุญาตเป็นให้ใครก่อนดีคะ ค่ะเป็นน้องโตโน่ก่อนละกันนะคะวันนี้ ค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ครับก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับในการรณรงค์ให้ทุกคนมาบริจาคดวงตานะครับ คือในความรู้สึกของผมแล้วนะครับ อะไรก็ตามที่ทำให้ส่วนรวมน่าอยู่มากขึ้นนะครับ เราควรจะทำนะครับ ไม่ต้องเฉพาะดวงตาหรอกถ้าบริจาคอะไรได้ ถ้ามีอะไรให้พวกผมช่วยเหลือพวกผมพร้อมที่จะช่วยครับ ที่ผ่านมาผมคิดว่าทุกคนคงเคยทำทั้งสิ่งที่ ผิดหรือสิ่งที่ถูกมาก็ตามแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำแล้วดีแน่ๆนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์นี้นะครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่นะครับผมที่มองเห็นพวกเรานะครับผมแล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนผมแฟนกันหรือแฟนใครก็ตามแต่นะครับ ช่วยกันบริจาคเยอะๆตอนนี้เราขาด ดวงตานะครับปีนึงเนี่ยมีคนต้องการไม่ต่ำกว่า 8,000 คน แต่ตอนนี้ ยอดบริจาคหรือว่าสิ่งที่เรานำมาใช้ได้จริงๆมีไม่ถึง 500 ผมคิดว่าเราอยากให้ทุกคน มาช่วยกันทำให้สังคมมันน่าอยู่มากขึ้นนะครับ มาช่วยกันทำให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขาไม่มีโอกาส หรือเขาเจออุบัติเหตุที่ทำให้มองสิ่งสวยงาม ที่เรามองเห็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ช่วยทำให้เขามองเห็นดีกว่า อยากให้ทุกคนมาช่วยกันครับผมครับ
ค่ะโอ้ก็เป็นความคิดของคนรุ่นใหม่ที่แสดงออกถึง